สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยก็อยู่ที่ Amethyst Clinic ค่ะ วันนี้จะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องการทำจมูกนะคะทำจมูกนี่เจ็บไหมคะคุณหมอ
การทำจมูกนี่เราก่อนทำเนี่ยเราต้องมีการฉีดยาชา
ค่ะ
เฉพาะที่อยู่แล้วก็ระหว่างทำนี่คนไข้จะไม่รู้สึกอะไร
แล้วถ้าสมมติว่าอย่างของออยเนี่ยค่ะเป็นเคสแก้ระยะเวลาการพักฟื้นเนี่ยจะนานกว่าเคสปกติไหมคะ
อืม โดยส่วนใหญ่ถ้าเคยทำมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องพังผืดเรื่องการช้ำเนี่ยผมว่าเป็นแล้วแต่บุคคลมากกว่า แล้ว
ว่าแบบใครฟื้นตัวไวอะไรไว
ใช่แล้วก็ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูแลได้ดีหลังผ่าตัดจริงๆการทำครั้งแรกกับครั้งที่สองอาจจะไม่แตกต่างกันเลยก็เป็นไปได้
ค่ะ ค่ะอย่างจมูกของออยเนี่ยปัญหาออยมองว่าของออยคือแกนมันค่อนข้างใหญ่ทำให้หน้าออยเนี่ยไม่ค่อยหวานถ้าอย่างเงี้ยคุณหมอแนะนำวิธีการแก้ยังไงบ้างคะ
อืม อันนี้ทำมานานหรือยังครับ
ประมาณ5 ปีได้แล้วค่ะ
โอเคตอนทำนะแล้วก็คือใช้ซิลิโคนอย่างเดียว
ใช่ค่ะเอาเข้าทางนี้ปกติเลย
โอเค มามีแผลข้างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะใช่
โอเคตอนนี้ปัญหาก็คือเราคำนึงว่ามันดูไม่เพรียวมากใช่ไหม
ใช่ค่ะแกนมันแบบค่อนข้างใหญ่นิดนึง
โอเค อืมแล้วในเรื่องรูปทรงอะฮะอยากให้มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมฮะ
หมายถึงว่าโด่งขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่าง
อะไรประมาณนี้ในจุดไหนที่เราคิดว่ามันมากไปหรือน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
คือ หนูอะกลัวว่าถ้าทำโด่งไปแล้วมันจะทะลุหรือเปล่า
อืมโอเคดังนั้นผมพูดโดยโครงสร้างพื้นฐานของหน้าก่อนเนาะโครงสร้างพื้นฐานของหน้าของน้องออยเนี่ยมีหน้าผากก็คือมีความโหนกแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรมีมุมระหว่างรอยต่อระหว่างตากับหน้าผากอันเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่เวลาเสริมจมูกเนี่ยเราสามารถที่จะไล่เพิ่มความสูงขึ้นได้
อ่า
ซึ่งมันจะต่างจากคนที่หน้าผากแบนๆจะมีปัญหามากกว่าเพราะเราจะไม่สามารถขึ้นได้เราจะต้องไล่ตั้งแต่เตี้ยไปเลยดังนั้นคนที่หน้าผากแบนๆเนี่ยส่วนใหญ่จุดทำให้สวยได้มันจะเป็นที่ปลายจมูกแต่ของน้องออยเนี่ยข้างบนก็สามารถขึ้นได้
อืม อ๋อ เออ อ๋อ ก็คือสามารถขึ้นได้ตั้งแต่แกนเลยอ่า
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาประเมินว่าโดยโครงสร้างกระดูกเนี่ยฐานกว้างหรือว่าฐานไม่กว้างแต่ว่ามันไม่มีความสูงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นฐานกว้างเนี่ยโดยเทคนิคเนี่ยเราก็มีการลดโดยการเช่นถ้าเกิดไม่มากเราอาจจะใช้วิธีการตะไบแต่ถ้ากว้างจริงๆแบบลักษณะเป็นเหมือนแบบนกฮูกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้อาจจะต้องใช้วิธีการต่อกระดูกและบีบเข้ามา
อืม ค่ะ ถ้าเราตะไบจมูกเนี่ยจะทำให้แบบเจ็บมากขึ้นหรือบอบช้ำจากการผ่าตัด
ไม่เจ็บแน่ๆ เพราะว่าการผ่าตัดอะไรก็ตามเราต้องทำภายใต้ยาชาที่ระงับความรู้สึกที่พอเพียง
อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่รู้สึกแน่ๆ แต่ว่าไอ้เรื่องความช้ำเนี่ยจริงๆเราสามารถป้องกันได้
ค่ะ
ก็คือหลังทำเราต้องใส่เฝือกกดไว้เพื่อไม่ให้มีการช้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการประคบเย็นดีๆนะครับ
อืม
อันนี้
อืม
การฟื้นตัวก็จะไวขึ้น
ถ้าอย่างของออยอะค่ะต้องใส่เฝือกประมาณกี่สัปดาห์ค่ะ
โดยเฉลี่ยผมจะให้ใส่ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง
อืมอ๋อก็แป๊บเดียวเองนะคะจริงๆแล้ว
นะครับ นะอย่างน้อยครับมันเป็นช่วงที่เนื้อเยื่อมันบวมที่สุดดังนั้นเฝือกเนี่ยมีประโยชน์2อันคือ1ป้องกันการบวมเพิ่มขึ้นอันที่2ก็คือการ จัดตัวแนวของซิลิโคนให้อยู่ตรงอยู่ตลอดเวลา
ไม่ให้เขาเคลื่อนที่ไปไหน
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างที่บอกก็คือสัดส่วนที่เหมาะกับหน้าเราแล้วก็สัดส่วนที่เหมาะกับหน้าผากก็จะทำให้จมูกของเราดูสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
หลังจากถอดเฝือกไปเนี่ยเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้ซิลิโคนเราเคลื่อน
อ๋อ ตัวซิลิโคนเนี่ยกว่าที่เขาจะมีลักษณะสมานกับเนื้อเยื่อเราแบบแข็งแรงเลยเนี่ยจริงๆถ้าเอาตามทฤษฎีเราให้ถึง3เดือน
ค่ะ อืม
แต่ว่าใน1เดือนเนี่ยก็ค่อนข้างจะ 70-80% เนี่ยแข็งแรงแล้ววิธีดูแลที่ผมว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่ลำบากมากก็คือเวลานอนในช่วง 1-3 เดือนแรกเนี่ยเราจะมีเฝือกที่เราครั้งแรกที่เราใช้อะฮะก็สวมไว้แล้วก็อาจจะใช้ตัวพลาสเตอร์แปะกันไว้หน่อยแล้วก็ตอนเช้าก็แกะออก
อืม อืม พลาสเตอร์เหมือนพลาสเตอร์ติดแผลทั่วไปติดผ้าก๊อซทั่วไปก็คือเอาค้ำๆไว้ก่อนช่วงนอนแต่ว่าชีวิตประจำวันเราก็
ใช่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  เอาไว้ประคองไว้ ใช่ครับ ปกติ
หลังจาก7วันเราก็ใช้ชีวิตได้ปกติแต่งหน้าได้ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้อย่างที่หมอกล่าวไปว่าการจะเลือกวิธีไหนเนี่ยจริงๆหมออยากให้เข้ามาปรึกษาก่อนเพราะว่าปัจจัยพวกนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะการเข้ามาปรึกษาจะได้คำตอบที่ดีที่สุดมากกว่าครับ
โอเคค่ะทุกคนคงหายสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไงให้จมูกสวยและรับกับหน้าเราคุณหมอก็ได้ตอบไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทำจมูกหรือมาแก้จมูกนะคะก็ลองดูคลิปนี้ให้จบนะคะจะได้ช่วยในการตัดสินใจง่ายขึ้นสุดท้ายแล้วนะคะการรับการผ่าตัดที่ได้มีคุณภาพนะคะรวมถึงสถานที่ผ่าตัดที่มีคุณภาพและอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีหลังผ่าตัดด้วยนะคะเพื่อประสิทธิภาพในการที่เราจะมีใบหน้าที่สวยยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอรุ่งกิจมากๆนะคะที่ให้คำแนะนำขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะมาทำการแก้ไขจมูกนะคะแล้วก็ตาแล้วก็มีการเติมไขมันที่หน้าด้วยนะคะของออยนั้นก็จะเติมบริเวณใต้ตานะคะแล้วก็บริเวณร่องแก้มค่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาปรับแต่งแปลงโฉมให้น้องออยนะครับวันนี้ที่เราจะทำให้น้องออยก็จะมีอยู่3อย่างนะครับมี1การทำตา2ชั้นแล้วก็ยกหางหงนะครับยกหางตาน้องออยเคยทำมาแล้วเคยเย็บ3จุดมาแล้วแต่ตอนนี้ก็หางตาเริ่มมีการตกนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้หางตายกขึ้นมาเหมือนเดิมอันที่2ก็คือการปรับเปลี่ยนตัวจมูกนะฮะตัวจมูกทรงเก่าก็จะมีปัญหาอยู่2เรื่องคือ1ตัวแกนซิลิโคนไม่แนบนะครับมีการขยับนิดหน่อยก็จะต้องมีการเลาะพังผืดแล้วก็เซาะเข้าไปใส่ตัวซิลิโคนใหม่ให้มันอยู่ในชั้นที่ถูกต้องเพื่อให้มันมีความแน่นกระชับติดกับตัวกระดูกขณะเดียวกันเราก็จะเปลี่ยนตัวปลายจมูกซึ่งมีรอยกดทับของตัวซิลิโคนนะฮะทำให้ผิวปลายจมูกมันเริ่มบางและรูปทรงก็อาจจะไม่ค่อยพุ่งมากนะครับวันนี้เราก็จะทำเป็นเทคนิค open นะครับเพื่อเย็บตัวกระดูกอ่อนให้มีความแข็งแรงให้สูงขึ้นนะครับร่วมกับใช้ตัวเนื้อเยื่อเทียมเพื่อมาปรับแต่งรูปร่างปลายจมูกให้เรียวงามนะครับอันสุดท้ายก็คือฉีดไขมันเข้าไปที่ร่องแก้มนะครับเพื่อทำให้หน้าเด็กของน้องออยอาจจะมีที่มีร่องลึกเดี๋ยวก็เราจะใช้ไขมันของตัวน้องออยเองเนี่ยมาปั่นแล้วก็เป็นไขมันละเอียดแล้วก็ฉีดเข้าไปตรงร่องแก้มเพื่อให้ร่องแก้มดูอ่อนเยาว์ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ
วันนี้นะคะออยจะมาบอกผลลัพธ์หลังจากที่ออยทำไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาจมูกแล้วก็ฉีดไขมันนะคะ ที่บริเวณร่องแก้มนะคะ รู้สึกชอบมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มีคนทักค่ะว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กลงไปทำอะไรมาทำไมผิวดีขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยออยขอเริ่มที่แก้มก่อนละกันนะคะ ในการฉีดไขมันเข้าไปเนี่ยออยมีความรู้สึกว่าคือผิวดีขึ้นโดยที่แบบเราไม่ต้องไปเลเซอร์ไม่ต้องไปทำอะไรเลย นอกจากผิวดีขึ้นแล้วนะคะ หน้าของออยเนี่ยยังอิ่มฟูขึ้นอีกด้วยช่างแต่งหน้าหลาย ๆ คนนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าออยเนี่ยหน้าเด็กลงมากจริง ๆ ค่ะ อีกทั้งนะคะทำตาของออยนะคะ ปัญหาเก่าก็คือว่าตาบริเวณหางตาเนี่ยจะตก แล้วก็ชั้นตาเนี่ยเล็กลงมากแทบแบบมองไม่เห็นเลย ตอนนี้นะคะ ชั้นตาออยเนี่ยก็เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ชั้นตาชัดค่ะทำให้เวลากรีดอายไลเนอร์หรือติดขนตาเนี่ยง่ายขึ้นมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ แกนกลางของเราค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบริเวณจมูกค่ะ ทุกคนทักเลยค่ะว่าจมูกอันนี้ดูละมุนดูสวยขึ้นที่สำคัญนะคะ ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นจากอันเดิมของออยที่เป็นซิลิโคนเนี่ยจะดูแข็งดูเป็นสันนะคะ หน้าไม่ดูอ่อนไม่ดูละมุนนะคะ การที่ทำเนี่ยทั้ง 3 อย่างเนี่ยออยก็มีความรู้สึกว่าหน้าสวยขึ้นละมุนขึ้นนะคะ ที่สำคัญหน้าดูเด็กลงด้วยค่ะ ปีนี้ก็จะ 30 แล้วแต่ก็มีคนทักว่าหุ้ยหน้าไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กจัง ก็ประทับใจมากนะคะ ที่ได้มาทำกับอเมทิสดร.รุ่งกิจนะคะ เพราะคุณหมอเนี่ยเป็นศัลยแพทย์โดยตรงนะคะทำให้ออยมีความมั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาและไม่อันตรายแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือคุณหมอมือเบามากๆ ตอนนี้ที่ออยทำนะคะ ระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งนะคะ แต่ว่าการยุบบวมของออยเนี่ยคือเร็วมากจริงๆ 1 เดือนก็คือออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตได้แบบปกติมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับคลินิกอเมทิสค่ะ